นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อันว่าคนทำกิจ แล้วผิดพลาด ต้องฉลาด พลิกแพลง เปลี่ยนแปลงได้ มีสติตริตรองให้ว่องไว หลักการใช้ สุภาษิตผิดเป็นครู ขอเจริญสุขเจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่เล่นเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์ เข้า ยูทูบ ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้อาตมาภาพ ก็อยากจะพูดในเรื่องทำกิจการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนงานเทศ งานอะไรต่างๆผู้ที่ มีวิชาความรู้ที่จะทำได้ ไม่ว่างานในด้านศาสนา งาน ที่เป็นนักพูดนักเทศ และงานที่เขียนคติพจน์ หรือเขียน อะไรต่างๆที่ผู้คนอ่านแล้ว มีความสุขมีความสบายใจ เมื่อเห็นโพสต์ที่ออกมามีสาระ แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ ดังนั้นผู้ที่ทำกิจการต่างๆก็ต้องสำรวจตรวจตรา วันวันหนึ่งเราได้กระทำอะไรลงไป ไม่ว่าจะโพสต์ คำคม หรือโพสต์คำกลอน ที่ นักปราชญ์บัณฑิตได้วางโครงสร้าง ว่าต้องสัมผัสนอกสัมผัสใน ให้มันถูกหลักคำกลอนผู้ที่เป็นนักปราชญ์แต่งให้ชนรุ่นหลัง ได้ประพฤติปฏิบัติตาม ในเรื่องเขียนโพสต์สู่สายตาประชาชน นี่ก็ใกล้จะปีใหม่อีกแล้ว วันเดือนปีก็หมุนไปตามกาลเวลาของมัน ก็นำพาชีวิตสัตว์ ได้ล่วงเลยไปด้วยเหมือนกัน คนที่ไม่ประมาท พยายาม ดีตัวเอง ให้สังคมโลกนี้ ได้รู้จัก อยู่ในโลกใบนี้มีประโยชน์อะไรบ้าง ที่ได้ทำคุณและทำประโยชน์ ให้เพื่อนมนุษย์ ได้นำไปประพฤติปฏิบัติ เรื่องทำมาหากิน ดำรงตนอยู่ในหลักศีลธรรม เพื่อไม่ให้ตกนรกหมกไหม้ ถือว่าสอนให้เพื่อนมนุษย์นี้ ได้เดินตามทางสายกลาง คือสายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้วางหลัก ให้พุทธบริษัทของท่านได้เจริญรอยตาม มีส่วนได้ร่วม ทำคุณงามความดี แต่ส่วนที่บุคคลไม่ได้ทำคุณงามความดี จะคิดโต้ตอบ ในเรื่อง ทำคุณงามความดี ว่าคนก็ต้องมีอยู่สองด้าน จะถือด้านดีหรือด้านเลว ถ้าถือในด้านเลว ก็เปรียบเสมือนด้านมืด ทำให้ตนนี้มิได้มีความเจริญ ในการทำมาหากิน ที่จะตั้งหลักปักฐาน ให้มีความสุข อยู่บนโลกใบนี้ได้ ก็พยายาม ขัดขวาง ในเรื่องการทำคุณงามความดี ก็คิดว่า ทำดี ได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป จะคิดอย่างนี้ ผู้ที่มองในด้านชั่ว คิดว่าไว้ใครไว้มัน เพื่อกอบโกยผลประโยชน์ ที่จะพึงได้ พึงมีโดยไม่ได้คิดในเรื่องการทำ คุณงามความดี แม้แต่ทรัพย์สินที่ได้มา จะได้มาอย่างไรก็ช่างขอให้ได้มา อนาคตต่อไปภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไรก็ช่าง โดยที่ไม่สนใจ พวกที่คิดอย่างนี้ก็มี ดังนั้นเห็นผู้อื่นทำคุณงามความดี ก็จะเข้าไปหักล้างในเรื่องผู้ที่ทำคุณงามความดี หรือเขามีวิชาในเรื่องเรียนเสียงผู้ที่เป็นนักร้องดัง หรือแอบอ้างผู้ที่มีชื่อเสียง แล้วเอาผลงานของตนไปเผยแผ่ อันนี้ก็หากินในลักษณะหนึ่งผู้ที่ฉวยโอกาสทำมาหากิน โดยที่มิได้ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากมาย แค่ใช้กลยุทธ์ในการเลียนเสียงผู้ที่ดังๆ หรือการเลียนแบบผู้ที่เขียนคติพจน์ออกสู่สายตาบุคคล อันนี้ก็อาจจะมีเลียนแบบกันบ้าง การเลียนเสียงผู้ดัง ไม่ว่าจะเป็นนักเทศน์ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ไม่ว่าจะเป็นนักพูด เขาก็ต้องมีองค์กร ว่าใครคนใดคนหนึ่งได้ขึ้นมาสู่สายตาประชาชน มีชื่อเสียงในการแสดงออกอะไรต่างๆ ผู้ที่ชอบเลียนแบบโดยหวังผลประโยชน์ ก็จะทำการเลียนแบบในทางคำพูด หรือในการเป็นซีดีหรือในการอะไรต่างๆ หาวิธีปลอมแปลงลิขสิทธิ์ของบุคคลดังๆ แล้วก็เอาผลงานของตนนี้ไปวางขาย อันนี้ก็มีอยู่มากมาย ในเรื่องผู้ที่ไม่หวังดี ถ้าจะพูดไปสมัยนี้เขาเรียกว่าทำนาบนหลังคน โดยที่มิได้ออกแรงอะไรมากมาย แล้วหาผลประโยชน์จากผู้ที่ดังนั้น ถ้าจะพูดไปผู้ที่ดังก็มิได้อะไร ได้แต่ชื่อเสียงเท่านั้นเอง แต่ผลประโยชน์คือเงินทองคนที่เขาจ้องเลียนแบ แล้วก็เอาไปขายอันนั้นผู้ที่เขา จะได้เงินได้ทองกอบโกยโดยที่ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอันนี้ก็มี แต่ผู้ที่ถือลิขสิทธิ์ หรือลงแรงลงทุนทำก็ไม่ได้สักเท่าไหร่ ไปได้คนที่ปลอมแปลงเสียมากกว่า อันนี้มันก็มีอยู่ทั่วโลก ในเรื่อง การที่ละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะผลิตสินค้า ยี่ห้อดังๆหรือจะเลียนแบบ เสียงคนพูดคนเทศ หรือนักร้องอันนี้ก็มีอยู่มากมายในโลกใบนี้ ก็ถือว่าทำผิดกฎหมาย แต่มิได้มีใคร ที่จะจ้องตามจับผิดบุคคลคนนั้นมาลงโทษ ก็ถือว่าการละเมิดลิขสิทธิ์เลยเป็นการที่ทำกันเกลอไปเพราะว่า จับคนที่ทำเทียมเลียนแบบไม่ได้ แม้จะทำสินค้าจริงออกมา ทางบริษัทเขาก็จะทำสินค้าจริงออกมา แต่สินค้าปลอมจะมีมากกว่าสินค้าจริง ขายกันเกลอไป พอเขาจับได้ไล่ทันเขาก็บอกว่าสินค้านี้ทำเทียมเลียนแบบไม่รู้ผลิตที่ไหน ก็เลยแล้วแล้วกันไป สมัยนี้เขาก็หากินกันอย่างนี้ แต่ถ้าผู้ที่ทำผิด ต้นฉบับ ส่วนมากแล้วก็จะ จับได้ ก็เหมือนบุคคลที่ดังๆแม้จะทำผิดเล็กๆน้อยๆอันนั้นจะมาถึงไว โดยที่มาสอบมาสวนไว ไม่เหมือนกับผู้ที่ลักลอบทำ อันนั้นตามจับยากไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ถ้าจับจริงๆมันก็จับได้ แต่นี่เรื่องของเรื่องถ้าจับได้แล้วก็เสียไม่กี่บาท เลยทำกันไปเรื่อยๆสุดท้ายคนที่ตั้งใจทำงานก็ไม่ได้อะไรแม้แต่น้ำใจเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้ เลยเซ็งกันไปตามๆกัน ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรโลกทุกวันนี้ ดังนั้นต้นงาน ผลิตงานออกสู่สายตาประชาชน จะต้องมีไหวพริบรู้เท่าทัน ในการที่จะต้องจับผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ของตน ส่วนมากก็ไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องมีราวอะไรในเรื่องผู้ที่ลักลอบลิขสิทธิ์ไปค้าไปขาย ก็เหมือนอย่างข่าวดังๆสังเกตดูก็ได้ อย่างเช่น นักมวยโลก ไม่ว่าจะต่อยที่ไหน เขาก็หวังจากการถ่ายทอดสด เขามีลิขสิทธิ์ของเขา ในการถ่ายทอดสด ผู้ที่ถือลิขสิทธิ์ ยังมิได้ทำการถ่ายคลิปให้คนชมยังไม่ได้ทำ แต่คนที่ละเมิดลิขสิทธิ์ทำไปแล้ว อันนี้เจ้าของลิขสิทธิ์ก็เลยงงงทำออกมาได้อย่างไร เมื่อเห็นเขาทำไปแล้วก็เลยเฉยๆ ขี้เกียจพูดขี้เกียจคุยขี้เกียจติดตามเอาเรื่องเอาราว อันนี้มันก็มีอยู่เหมือนกันในเรื่องลิขสิทธิ์ของคน แม้แต่โพสต์ลงไปก็ต้องมีลิขสิทธิ์ทางปัญญา ผู้ที่มิได้ที่จะมีเรื่องมีราวก็มิได้หวงลิขสิทธิ์เอาแต่คนไหนจะเอาไปสอนคนอื่น อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาถ้าคิดไปในทางเมตตา เผยแผ่ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าใครเอาไปใช้ ก็เกิดประโยชน์ทางนั้น ไม่เหมือนกับบริษัทที่เขาตั้งลิขสิทธิ์ถ้าใครละเมิดเขาก็จะจับกุมอันนั้นก็มี แต่ส่วนมากคนก็แปลกอยู่เหมือนกัน ของที่ไม่มีลิขสิทธิ์นี่ไม่ค่อยสนใจ ก็จะไปละเมิดของที่มีลิขสิทธิ์ คนที่เขาหวงห้ามลอกเลียนแบบอย่างโน้นอย่างนี้มันก็น่าแปลกอยู่เหมือนกัน แม้แต่หนังที่ไม่ค่อยจะดีเขาก็มีลิขสิทธิ์แต่บุคคลก็พยายามละเมิดลิขสิทธิ์ลอกเลียนแบบ แล้วก็เอามาเที่ยวขาย ออกเฟซออกไลน์อันนี้ก็มีอยู่มากมาย แต่คนก็ไม่เห็นจะตามจับได้ไม่รู้ว่ามันไปโพสต์อยู่ที่ไหน มันก็จะเอามาติดกับเฟซผู้ที่ชอบโหลดชอบอะไรมันก็จะติดมา อย่างนั้น ถ้าไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่อะไรก็ไม่ค่อยจะติดมาก็เห็นมีกันอยู่บ่อยๆสมัยก่อน ในเรื่องผู้ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ ผู้ที่เขาทำเขาก็มีวิธี ที่จะซ่อนกลซ่อนเหลี่ยมไม่ให้บุคคลจับได้ ผู้ที่เล่นหลังๆก็ยังไม่รู้อะไรก็เลยเป็นหมูเขาเรื่อยไป ในเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ของคน คนที่ละเมิดลิขสิทธิ์ ในการหากินแอบอ้าง เอาชื่อเสียงเขาไปโฆษณา ตามจับไม่ค่อยได้ คนชั่วก็เลยลอยนวล อันนี้ก็ถือว่า หลักที่ไม่ควรใช้ ในเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่น บางครั้งเขาทำไปดีๆคนที่ละเมิดลิขสิทธิ์ก็อาจจะไปทำของเขาเสีย ทำให้เขาเสียหายเลยก็มี เหมือนอย่างเสียงเขาดีๆ ตัวเองไปละเมิดลิขสิทธิ์เสียงคนอื่นเขา แทนที่จะร้องเพราะเหมือนกับต้นเสียง ก็อาจจะดีไปด้วยที่ต่างคนต่างก็อาศัยกัน เมื่อเขาดังไปแล้วเราก็อาศัยชื่อเสียงเขา อันนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนมากต้นเสียงเขาดีๆ เอาไปทำไม่ค่อยจะได้เรื่อง บางครั้งร้องเสียงสูงเป็นเสียงต่ำเสียงต่ำเป็นเสียงสูง ก็เลยเสีย ต้นเสียงผู้ที่ร้องไป อันนี้พูดถึงเรื่อง การเลียนแบบเสียงผู้ที่ดังนา หรือบางครั้งก็อาจจะเรียน เสียงนักเทศน์ผู้ดังๆจัดหาคนมา ใครทำเสียงคือ ก็อัดเสียงให้เหมือนคนนั้น โดยที่เอาธรรมะมาอ่านอะไรทำนองนี้ แล้วก็โพสต์สู่สายตาคนฟังไป บางครั้งต้นเสียง ที่เขาโพสต์ไปก็ไม่รู้เอาไปซ่อนไว้ที่ไหน ก็เลยโพสต์แต่ผู้ที่ ละเมิดลิขสิทธิ์เลียนแบบเขา ให้เขาฟังไป อันนี้ มันก็มีอยู่เหมือนกันผู้ที่หากินอย่างนี้ ดังนั้นก็เลย หมดอารมณ์ไปเหมือนกันผู้ที่ต้นเสียงนา คนสมัยนี้ก็มิได้ เรียนเสียงในทาง พอที่ต้นเสียงจะชอบอกชอบใจ ถ้าพูดธรรมะแล้วมันไปขัดใจคน แต่ถ้าพูดมุสาอย่างนั้นอย่างนี้คนนี้ชอบใจ มันก็น่าแปลกเหมือนกัน ก็ถือว่ายุคนี้เป็นยุคที่เสื่อมจากธรรมะก็แล้วกัน เพราะคนไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมะนั่นเอง คือหันหลังให้ธรรมะ ไม่เอาไป พิจารณาว่าทำอย่างนี้เรามีความทุกข์ทำอย่างนี้เรามีความสุข ไม่สนใจ จะดูง่ายๆก็แล้วกันเล่นเฟซเล่นไลน์อะไรต่างๆนานาส่วนมาก ที่ได้อ่านได้ฟังกันก็มีแต่ยกย่องสรรเสริญกัน อย่างนั้นอย่างนี้เพื่อเอาเงินเอาทอง ไม่เห็นว่าจะมีใคร ไปประพฤติปฏิบัติ บางคนก็สอนให้คนอื่นนั้นปล่อยวาง แต่ตัวเองนี่เขียนโพสต์ ไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พัน ที่ส่งขึ้นอากาศให้คนอื่นอ่าน เมื่อพิจารณาดู สอนให้เขาปล่อยวางแต่ตนเองนี่เขียนโพสต์เป็นร้อยเป็นพัน อันนี้มันไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ปล่อยวางแล้ว เป็นการอยากได้เสียมากกว่า คนที่เขียนว่าปล่อยวางส่วนมากก็ไม่ต้องมีตัวหนังสือ คล้ายๆว่าเขียนขึ้นไปแล้วก็ ไม่สามารถที่จะอ่านได้ แค่จุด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 หรือเป็นของที่ว่างเปล่าอันนั้นแหละปล่อยวางจริงๆแต่นี่เขียน อย่างโน้นเขียนอย่างนี้ก็พิจารณาดูนะพวกที่เขียนว่าปล่อยวาง ปล่อยวางนี่มันอยู่ที่จิตที่ใจของแต่ละคน เพราะเขารู้ดีว่า มันใช่หรือไม่ใช่ที่จะปล่อยวางได้ แต่สมัยนี้อาตมาว่าถ้าปล่อยถ้าวางก็คงจะไม่ได้คืน ไม่ว่าข้าวของที่เรามีหรือจิตใจที่เรามีต่อผู้อื่น ก็คงจะได้สิ่งไม่ดีและกลับมา ว่าสมัยนี้มันจะปล่อยวางได้หรือไม่ คนในยุคนี้นะ แม้แต่เราถือไว้ก็ยังมาจิงเอาในมือของเราในเฟซในเน็ต ในรายเห็นเขายืนเล่นโทรศัพท์อยู่แท้ๆยังมาชิงในมือไปแล้ว แม้แต่กระโปรงกระเป๋าอะไรต่างๆก็ยังชิงไป คนที่ปล่อยวางได้ก็คือนักบวช บางครั้งนักบวชก็ยังไม่ได้ปล่อยวาง ก็เห็นโพสต์เห็นอะไรด่ากันอยู่เป็นประจำนั่นคือที่ว่าปล่อยวาง หรือปล่อยในเรื่องด่า คนที่เขาวางเขาคือไม่ด่าใคร ไม่ว่าใครจะโพสต์อะไรก็ดูเฉยๆนั่นแหละเขาเรียกว่าปล่อยวาง ไม่ใช่ว่าปล่อยใส่คนอื่นเป็นชุดๆ อันนั้นไม่ใช่ปล่อยวางแล้ว อันนั้นมันปล่อยหมัดแล้ว ก็พิจารณาดูก็แล้วกัน ว่าการกระทำกับคำพูดนั้นตรงกันหรือไม่ ส่วนมากนักปราชญ์ก็มิได้สรรเสริญไปพิจารณาดูก็แล้วกัน ได้พูดมาเรื่องสัพเพเหระ แล้วก็กล่าวคำกลอนไว้ในเบื้องต้นนั้นว่า อันว่าคนทำกิจแล้วผิดพลาด ต้องฉลาดพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงได้ มีสติตรีตรองให้ว่องไว หลักควรใช้สุภาษิตผิดเป็นครู ชี้แจงแสดงมาก็พอสมควรแก่เวลาขอเจริญพร